ทักไปแล้วทำไมไม่ตอบครับ
ไล่สดอยู่ครับ ห้วยเห็นว่าก็ได้
อีซูซุสองแสนฝ่ามีไหมครับ
สองฝานะครับ ผมมีถูกสุดประมาณแสนแสนหนึ่งมีนะครับถ้าสองสี่ประตูมีแสนกว่าบาทนะครับแล้วก็มันจะข้ามมาเลขสามเลย
อ๋อ
นะครับถ้าสองแสนเนี่ยมันก้ำกึ่งระหว่างรถเก่ากับรถใหม่พี่นะครับผมจะซื้อซื้อรถมาขายก็คือว่าหนึ่งเลยรถอายุไม่เกินสิบปี เลขไม่ไม่เกินสองแสน ถ้าเกินนั้นนะผมไม่ซื้อนะครับแต่ว่าจะมีรถเก่าบ้างที่ลูกค้ามารถเก่าบ้างที่ลูกค้ามารถเก่าบ้างที่ลูกค้ามาฝากจอดก็จะมีแซมๆกันมานิดหน่อยนะครับ
ไฮแลนเนอร์สี่ประตูปียี่สิบสามหน่อยครับ
ยี่สิบสามนะฮะเอาเอาเอายี่สิบสี่เลยไหมเนี่ย
นี่
อ๋ออันนี้เป็นแคปแห้
โอ้โห
เอายี่สิบสามบ่
สี่ตู
นี่ไหม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าเหมือนกันครับอันนี้เลขไม่สี่ร้อยสี่ร้อย แม่นบ่ล่ะขั้นสี่ร้อยไปไป
ดีแม็กไม่ใช่เหรอวะนะ
เอาลูกค้าถามดีแม็กเหรอ
ดีแม็กดีแม็กอ่า
<laughs> เอามามาดีแม็กอยู่ไหนเอาปียี่
อ่าได้
เอาปียี่สิบสี่พี่ตัว เอ็ม ครับหน้าล่าสุดอันนี้คือโฉมใหม่ล่าสุดของ Isuzu D-Max นะครับถ้าเป็นหน้าเก่าเนี่ยจะเป็นไฟอีกแบบหนึ่งนะครับโฉมนี้ผลิตมาปลายปียี่สิบสามนะครับ
โอ้โห อ๋อ
จดทะเบียนปียี่สิบสี่ นะโฉมนี้นะที่เขาเริ่มมานะครับถ้าเป็นตัวหน้าเก่าก็จะเริ่มปียี่สิบถึงปียี่สิบสามโฉมนี้มายี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปลายยี่สิบสามปียี่สิบสี่เริ่มเป็นหน้าใหม่มาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวใหม่มันจะมีมันจะมีเพิ่มเติมมาก็คือเครื่อง สองจุดสอง แต่ว่าอันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า อยู่
นี
นะครับผมมี หนึ่งจุดเก้า
่
นี่เป็นตัว M ตัว M Auto ออกไปประมาณล้านกว่าบาทนะครับล้านเอ็ดล้านสองนะวันนี้ก็จัดโปรโมชั่นให้เหลือแปดแสนกว่าบาท
ชมภายในครับ
ฮือฮือเห็นไหมว่า ทักมา
อ๋อ
มันเปิดบ่ได้มันล็อกแล้วครับพี่นะครับเพราะว่าตอนนี้คือบริษัทผมปิดแล้วนะแต่ผมยังอยู่ไลฟ์อยู่
อ๋อ อืม กลางวันไรไหมคะ
นะครับ กลางวันไลฟ์ครับจะมีช่วงเที่ยงครับพี่นะครับฝากติดตามไว้เลยนะฮะกดติดตามไว้เลยแล้วก็หรือว่าจะทักมาดูก่อนก็ได้
อ๋อ
ทักมาถามก่อนวันนี้ไลฟ์กี่โมงคะ
อืม
มื้อนี้ไลฟ์จักโมงค่ะนะครับทักมาเลยนะครับเดี๋ยวผมให้ตอบ
ไอ้แสนฝ่าต้องทักก่อนใช่ไหมครับ
อยู่ในโกดังครับพี่นะครับเพราะว่ารถฝากขายมันอยู่ในโกดังครับมันไม่ได้มาจอดโชว์ตรงนี้แต่ลูกค้ามาหน้าร้านอยากไปดูผมก็พาขับรถไปดูนะครับพี่ไม่ไกลสองไฟแดงนะครับมันเป็นโกดังอีกแบบนี้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยครับเก็บรถอีกสองร้อยคัน
อ๋อ อืม อืม โอ้โห
นะครับที่จอดโชว์ตรงนี้สองร้อยกว่าอยู่ตรงนั้นอีกสองร้อยกว่าเหมือนกันรถเข้าใหม่ที่ล้างเสร็จแล้วก็มีล้างยังไม่เสร็จก็มีนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยกระบวนการผลิตนะครับรถเข้าใหม่เป็นแบบไหน
อื ม
ผมพาไปดูเลยนะครับกล้าให้ดูนะว่ารถของเราไม่มีชนไม่มีคว่ำมาหน้าไม่ยุบไม่เสียศูนย์มาแน่นอนนะครับ
โอ้พี่นโมบอกอันติดให้บิดเข้ายังน้อง
เอ่อยังไม่มีครับพี่ตอนนี้แต่สั่งของได้ครับ
โอ้โห
เพราะว่าอะไรผมเพิ่งขายไปตัวล่าสุดก็คือตัว จี อาร์ Sport ผมขายไปสิครับผมขายเองครับผมขายเองมันเลยหมดนะครับพี่
นี่ นี
ใครอยากได้เพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมสั่งออเดอร์ให้นะครับพี่จะเอาเป็นตัวพี่สั่งได้นะนะครับสั่งได้ถ้าเป็นตัวธรรมดาเป็นไฮบริดผมขายอยู่ประมาณห้าแสนกว่าบาทคันล่าสุดที่ขายไป
่ โอ้โห
ปียี่สิบนะครับประมาณนั้น
มิตซูตัวสูงมีตัวไหนบ้างคะ
มิซูตัวสูงมีหน้าเก่าหน้าใหม่ครับพี่
โอ้โห
พี่เลือกเอาเลยนะครับจะมีโฉมตั้งแต่ปีสิบเจ็ดขึ้นมานะครับถ้าหน้าใหม่ล่าสุดเป็นหน้านี้ เป็นหน้านี้นะครับถ้าหน้าเก่ากว่านี้ก็จะเป็นหน้าเหลี่ยมๆใช่ไหม
อ๋อ
ปีสิบเก้า ยี่สิบถึงยี่สิบสองนะฮะมีเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดา มันมีไม่ครบอ่ะมันจอดโชว์ไม่หมดนะครับพี่อ่ะ
อืม
ทักมาแล้วกัน
นี
นะครับครบยัง
่ ไม่พี่แกอยากได้หน้าใหม่
หน้าใหม่คือตัวนี้เลยนี่
นี
หน้าล่าสุดเลยครับพี่เลขไม่
่ พี่
น้อยๆเนี่ยอ่ะสี่ร้อยไหมเนี่ยดูก่อน
พี่แม่ไม้สวัสดีครับนี่แหละโอ้โห
อ่าสวัสดีครับผม
น่าไป โอ้โห
อ๋อนี่เลขไมล์คันนี้หมื่นสาม
แก้ว แก้วหน้าใหม่เลย
นะครับหมื่นสามอ่าราคาอยู่ที่หกแสนกว่าบาทนะครับสี่ประตูออโต้ออกใหม่เก้าแสนก้ว่า
โอ
วันนี้ขายหกแสนกว่าบาทนะครับสวยๆเลยหน้าใหม่ล่าสุดนะไม่มีใหม่กว่านี้แล้วนะครับโฉมนี้ชื่อโฉมปียี่สิบสี่ นะครับ ถ้าพี่ได้ใหม่กว่านี้พี่รออีกสองปีเขาเปลี่ยนโฉมมาให้
โอ้โห
<laughs> นะครับแต่ถ้าออกตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับอย่างที่บอกรถของเรามีฮะรถของเรานะครับการันตีศูนย์ให้รับประกันโครงสร้างให้รถมือสองก็จริงพี่นะครับแต่ว่าสภาพป้ายแดงการันตีศูนย์ให้นะครับ
นี่ อยู่ขอนแก่นใช่ไหมหัวหน้า
ไม่ต้องห่วง อยู่ขอนแก่นครับในเมืองขอนแก่นเลยพี่นะครับมาไม่ถูก
อืม ดีแม็กงบสามแสนตัวไหนครับ
สามแสนเป็นแคปได้ไหมแคปมีนะแคปอ่าถ้าสามแสนกลางๆมี
อ๋อ
X Series ให้สีดำคันหนึ่งขายยังไม่รู้ น่าจะยังไม่ขายมั้งเพิ่งเข้ามานะครับถ้าโตต้าเอางี้กว่าถ้าแบรนด์โตต้าอีซูนะครับผมขอสักสามแสนกลางๆขึ้นไปอ่ะมี
อ๋อ
นะครับ ถ้าสองแสนกว่าๆมันก็เป็นปีเก่าหน่อยที่มันอาจจะอายุอายุรถเกินสิบปีนะครับก็จะนานๆจะมีครั้งหนึ่งนะครับถ้าผมตั้งซื้อมาขายต้องแจ้งก่อนนะเรารถมือสองแต่การันตีศูนย์สภาพป้ายแดงย้ำนะพี่นะถ้าเป็นรถเก่ามากเราก็อาจจะไม่ได้เอาเข้ามาขายให้ลูกค้านะครับ
โอ้โห พาดูได้ไหมครับ
ดูคันไหนครับ
สามแสนงบ
ไม่อยู่ตรงนี้ผมหาไม่เจอครับพี่นะครับทักมาแล้วกัน
อ๋อ แซด พี แซด พี ปียี่สิบสองสี่ประตูหน่อยครับ
แซด พี เหรอครับปียี่สิบสอง อ่ามันมีจอดให้ดูให้ดูรุ่นละหน้าพี่
โอ้โห
นะครับอ่ะหน้าปีสิบแปดเป็นตัว Z
อ๋อ
อันนี้ถ้าหน้าปีหน้าใหม่ก็เป็นตัวนี้ถ้าหน้าก่อนหน้านี้เหรอครับเดินหาก่อนนะ
ตอนเดียวมีไหมคะ
ตอนเดียวมีครับมีแบบคอกแล้วก็
อยากได้สี่คูณสี่
ตู้เย็น สี่คูณสี่บ่
ฮ่า
มี
นี่ โอ้โห
สี่คูณสี่ผมมีอยู่สองคันครับพี่พี่จะเอาแบบแต่งช่วงล่างได้ไหมอันนี้คือแบบผมมีให้เลือกสองแบบนะแบบเดิมและแบบแต่งนะครับแต่งก็คือตัวนี้อ่ะมีกระชนท้ายเหล็กให้นะครับเหล็กแท้นะครับเด้อ
โอ้โ
เหล็กแท้เด้อมีใส่แม็กให้นะครับทำช่วงล่างมาให้นะครับมีบันไดข้างเป็นเหล็กนะครับกันชนหน้าก็ใส่เป็นเหล็กมาให้ชุดแต่งเราๆประมาณเกือบเกือบแสน
โอ้โห
นะครับออกใหม่ตัวนี้ประมาณหกแสนกว่าบาทนะครับก็ถ้ารวมชุดแต่งด้วยก็เพิ่มเป็นเจ็ดแสนใช่ไหมวันนี้ผมเหลือห้าแสนกว่าบาทนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะพี่นะครับใหม่ๆเลยนะครับถ้าเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือไม่มีชุดแต่งให้เป็นชุดเดิมๆแต่เป็นขับสี่เหมือนกันนะครับก็ราคาต่างกันสักสี่ห้าหมื่น
โอ้โห โอ้โห
ประมาณนั้นนะครับอ่ะครบยัง
พี่แม่ไม้บอก แอดไปแล้วนะคะ มิตซูหน้าใหม่
ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวผมไปตอบนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอไลฟ์เสร็จเดี๋ยวผมไปนั่งตอบสักครู่นะครับ
โอ้โห <laughs> ล็อกโค สองจุดแปด แคป สี่คูณสี่หน่อยครับ
มีเป็นสี่ประตูครับพี่แคปน่าจะยังไม่มีของนะครับสี่คูณสี่ สองจุดแปดมีคันนึงสีดำข้างล่างนะครับ
อ
ทักเข้ามาแล้วกัน
ืม
นะฮะอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถึงยัง
โอ้ยมันไหลเนาะสูโอ้หัวหน้าไปได้เรียงวะโอ้ย
อ่ะเอางี้ดีกว่าพี่นะครับ คืออย่างนี้ รถผมอ่ะมี สี่ถึงห้าร้อย คัน
เดินหน้ามามันค่อยสว่าง
ผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับที่ผมอาจจะพาดูไม่ครบทุกคันนะครับจริงๆผมก็อยากพาดูพาทัวร์นะแต่มันเยอะนะครับบางคันก็จะจะพาดูบ้างบางคันก็อาจจะไม่พาดูนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากดูให้ครบทุกคันครบทุกมุมครบทุกเงื่อนไข
นี
นะครับ
่
ทักมาแล้วกันฮะหนึ่ง สอง สาม จีแอดข้างหน้านะฮะ
โอ้โห
หนึ่ง สอง สาม จี เมื่อคืนได้ครับต้องมีแอดพร้อมเด้
อ๋อ
at sign นะครับมันจะขึ้นชื่อว่าสไปซ์สามเหลี่ยมออโต้นะครับ
โทรได้ไหมคะไม่สะดวกแอด
โอ้ยแบบนี้นะครับโทรมาเลยนี่ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า เก้า หนึ่ง หกนะครับถ้าขับรถอยู่ไม่ได้รับพี่นะครับแต่ถ้าไม่ได้ขับรถรับตลอดนะฮะรับก็ยั่งตื่นมารับครับ
อ่า นี
แต่ว่าตีตีสองตีสามบอกเด้อนอนแล้วนะครับอ่าโอเคนะครับใครอยากให้ผมดูแลนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้โทรเข้ามาได้นะครับ หรือมาที่หน้าร้านอยากให้ผมดูแลนะครับก็บอกกับเจ้าที่ต้อนรับหน้าร้านบอกว่ามาหาเซลล์สไปซ์นะครับนัดกับเซลล์สไปซ์นะครับผมพาทัวร์แล้วก็ดูแลพี่เองนะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
นี่ โอ้โหโอ้โห